สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนิงก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการถักชายเสื้อนะคะ เป็นลายนี้นะคะเพื่อนๆ พอดีมีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่ามี pattern ไหมถักยังไงมีคลิปไหม วันนี้หนิงก็เลยตัดสินใจว่าจะมาทำให้ดูนะคะเพื่อนๆ เนื่องจาก pattern ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะค่ะ แต่ว่าเสื้อที่จะใช้สาธิตในวันนี้นะคะหนิงขอใช้เป็นลายนี้นะคะ พอดีหนิงมีออเดอร์ของลูกค้าพอดีนะคะ ที่ลูกค้าอยากได้ชายเสื้อแบบลายกงล้อสีม่วงนะคะ แต่ว่าอยากมาทำให้เพื่อนๆดูก็เลยต้องอาศัยทำให้ดูตอนช่วงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ว่างนะคะ ก็จะเป็นเสื้อลายนี้นะคะ เพื่อนๆ ลายดอกไม้หกกีบแบบนี้นะคะ ลายที่หนิงทำบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่หนิงทำเอาไว้แล้วข้างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้หนิงจะพาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ชายแขนหรือชายเสื้อนะคะ เพื่อนๆจะทำเหมือนกันเลย แต่ว่าเพื่อไม่ให้มันเสียเวลามากนะคะ หนิงก็จะขอมาสาธิตนะคะ ให้ทำเอ่อทำให้ดูช่วงชายแขนนะคะ จะได้เร็วๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะไหมที่หนิงใช้ถักเสื้อตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไหมซัมเมอร์เส้นสิบแปดนะคะ สีนูดนะคะ เพื่อนๆ สีจะออกเป็นส้มนูดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทุกครั้งนะคะที่เราจะเริ่มต้นงานนะคะ หนิงก็จะเริ่มจากตรงช่วงใต้วงแขนแบบนี้นะคะ เผื่อบางทีผิดพลาดยังไงก็จะได้เก็บซ่อนรายละเอียดได้ดีกว่าตรงช่วงช่วงตัวแขนตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนที่ตามลายนี้อยู่นะคะ เพื่อนๆหนิงก็เคยสอนไปแล้วนะคะ วิธีถักอดอกลดกีบแบบนี้นะคะ ที่เราจะเอาไว้ถักตรงช่วงชายเสื้อแล้วก็ขอบรอบคอนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะทิ่มไปที่ตุ่มนี้นะคะ ถักโซ่สามค่ะ เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ทิ่มลงไปตรงช่องนี้แหละค่ะ หรือว่าจะพาดพาดห่วงไปเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ถักโซ่สาม แล้วก็ X ติดกับตุ่มนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ถักโซ่หกค่ะ แล้วก็กะเอาก็ได้นะคะเพื่อนๆ ให้มันอยู่ระหว่างกลางๆนะคะ แล้วก็โซ่หก สอง สี่ หก จากนั้นนะคะเราก็มา X ติดตรงนี้แถวแถวริมริมกีบนะคะ แล้วก็ถักโซ่หก แถวแรกนะคะ เดินโซ่หกนะคะ ยกเว้นตรงช่วงระหว่างกีบนะคะ จะมีแบ่งเป็นโซ่สาม สอง สี่ ห้า หก แล้วก็ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ สาม สี่ ห้า หก พอเราเจอปลายไหมแบบนี้เราก็เก็บไปเลยนะ พอมาถึงตรงนี้ก็เป็นช่วงระหว่างระหว่างดอก ช่วงระหว่างดอกนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสามโซ่สามนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ควักพาด เอ่อ พาดไปเลยนะคะ พาดผ่านไปเลย เพราะอะไรที่หนิงแบ่ง แบ่งแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะ เพราะว่าไม่ต้องการให้ อะไรอะ รู เออ ช่อง ช่องตรงเนี้ย มันกว้างเกิน ถ้าเราจะถักเป็นโซ่หก แล้วก็พาดมา เอ็กกับตุ่มเนี้ย ตรงเนี้ยมันก็จะกว้าง ก็จะกว้างเห็นเป็นรูใหญ่ ช่องใหญ่อะนะคะ เพื่อนๆ หรือใครชอบก็ สามารถถักโซ่หก แล้วก็พาดมา เอ็กข้ามฝั่งมาได้เลยนะคะ แต่ว่าหนิงอยาก อยากให้รูมันช่องมันเล็กๆนะคะ ก็เลยแบ่งเป็น โซ่สาม สองครั้งนะคะ ต่อไปก็โซ่หก ก็ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ไปจนวนรอบไปเลยนะคะ ถ้าเจอตรงช่วงระหว่างกีบก็แบ่ง แบ่งเป็นโซ่สาม มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ติดว่าเออเดี๋ยวช่องมันจะกว้างเกินไปอะไรเราก็ทำไปได้เลยไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนิงทำวนไปวนรอบไปเลยนะคะ ค่ะเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ สุดแถวแล้วนะคะ เห็นไหมคะที่เราเริ่มต้นเอาไว้ พอมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็ถัก ถักเป็นโซ่สามนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ แล้วก็ทิ่มไปที่จุดเริ่มต้นนะคะ ให้ห่วงมันมาอยู่ตรงกลางแบบเนี้ย ต่อไปถักโซ่หกเหมือนเดิมค่ะ แถวที่สอง แล้วเราก็มา X ติดกับตรงนี้เลยนะคะ ให้ตรงกับหลักเลยค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ถักโซ่หก วนรอบไปเลย X ติดกับทุกช่องนะคะ คือจริงๆ แพทเทิร์นไม่มีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ถามหาแพทเทิร์นเนี่ย ถ้าหนิงมีนะคะ หนิงก็จะลงไว้ให้เลยนะคะ หนิงไม่ไม่หวง แต่ว่าส่วนมากอะที่หนิงมาทำคลิปให้ดูก็คือว่าแพทเทิร์นไม่มีไงคะ ก็เลยต้องมาทำคลิปให้ดู จะวาดแพทเทิร์นเองก็ไม่ถนัดอะนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ กลัวเพื่อนๆจะไม่เชื่อ กลัวเพื่อนๆจะเข้าใจว่าหนิงหวงแพทเทิร์นนะคะ ไม่หวงนะคะ ส่วนมากอะมันเป็น งานที่หนิง create คิด ดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ไปเห็นของคนนู้นคนนี้ แล้วก็เอามาดัดแปลงเป็นในแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะไม่มีแพทเทิร์นตายตัวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็ยังมีเพื่อนๆไม่น้อยนะคะ ที่ ไม่ถนัดอ่านแพทเทิร์น ก็จะไม่ค่อยสะดวกเวลาส่งแพทเทิร์นให้ดูเพื่อนๆก็จะบอกอ่านไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็คิดว่าเออทำคลิปให้ให้ดูเนี่ยง่ายดีนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่อ่านแพทเทิร์นเป็นพอจับทิศจับทางถูก ก็ดูของหนิงได้แล้วก็เอาไปทำเองได้เลย ไม่ต้องดูทั้งหมดอะนะคะ บางทีอาจจะรำคาญ <laughs> รำคาญเวลา อาจจะพูดมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆวนรอบไปเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงตอนจบแถวนะคะ แถวที่สองนะคะ ถักมา จนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่หกแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มา X ติดกับตรงจุดเริ่มต้นได้เลยค่ะ หรือว่าจะดึงไหมผ่านห่วงแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แถวที่สอง ก็จะได้แบบนี้นะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครที่ เอ่อถักลาย เอ่อ ลายวง เขาเรียกอะไร ลายกงล้อนะคะ ที่หนิงเคยทำไปสีม่วงนะคะ ถักตรงเนี้ยจะใช้เป็นโซ่ห้า โซ่หก โซ่เจ็ด อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยดูว่ามัน อ่า มันพอดีไหมกับวงแขน มันรัดไปไหม มันบานย้วยไปไหม อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆกำหนดเองได้เลยนะคะ มันเป็นเทคนิคนะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องทำตามแบบ เป๊ะๆนะคะ สามารถกะเอาของตัวเองได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาแถวต่อไปเลยนะคะ ลายนี้นะคะก็จะเป็นลายที่ไม่ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆจะเป็นการถักแบบง่ายๆนะคะ แต่ใช้เป็นลูกเล่นมากกว่านะคะ พอเราเอ เอ่อ เอ็กติดกับตรงนี้แล้ว ดึงไหมผ่านห่วงแล้วนะคะ เราก็สอดเข็มเข้าไป แล้วก็เลื่อนห่วงมาอีกทีหนึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ถักโซ่สามค่ะ ถักโซ่สามนะคะ เราจะพันควักในช่องนี้ห้าครั้ง พันควักธรรมดาเนี่ยค่ะ ห้าครั้ง ใครดึงหลักสูงหลักต่ำก็ชอบแบบไหนก็ไปถักเอาได้เลยนะคะ พอได้ห้าครั้งแล้วนะคะ เราก็จะข้ามมานะคะ มาพันควักในช่องนี้หกครั้ง ทีนี้ที่เหลือทุกช่องเลยนะคะ เราจะพันควักหกครั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงทำไปเลยนะ มันไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวทำไปเลยแล้วจบแถวแล้วค่อยมาดูแถว แถวต่อไปนะคะ สอง สี่ หก ทุกช่องเลยนะคะ หกครั้งค่ะ ค่ะ ถักมาจบแถวแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แถวต่อไปก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือพันควักนะคะ ทุกหลักเลย เดี๋ยวเรามาเชื่อมติดกันก่อนนะคะ แถวต่อไปก็จะเป็นแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นแถวที่สี่นะคะ เราก็ถักโซ่สาม แบบนี้นะคะ แล้วก็พันควักทุกหลักเลยค่ะ ไม่ ไม่ยากแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอจบแถวนี้แล้วเราค่อยมาดูแถวต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ พันควักไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ จนจบแถวเลยนะคะ แถวที่สี่นะคะ ถักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเชื่อมติดกันก่อน ดึงไหมผ่านห่วงเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ขึ้นแถวที่ห้าค่ะ แถวที่ห้านะคะ ถักโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันควักนะคะ นับไป นับข้ามไปสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง มาควักหลักที่สาม แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สอง เหมือนเดิมค่ะ ข้ามไปสองหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนจบแถว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหนิงทำไปเลยนะคะ ถักมาจบแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเชื่อมติดงานเลยค่ะ ตรงเชื่อมติดก็ถักโซ่สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็ นับไปเราจะไปทิ่มที่โซ่ที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ แถวต่อไปเราจะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ พันควักกันนะคะ ถักโซ่ โซ่สามก่อนนะคะ แล้วก็พันควักในช่องนี้นะคะ สองครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้ามมาช่องถัดไปนะคะ สามครั้งค่ะ แค่ช่องแรกนะคะ ที่เราจะพันควักสองครั้ง เพราะว่ามันมีโซ่ขึ้นมาด้วยนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทุกช่องเลยนะคะเพื่อนๆ ช่องละสามนะ แล้วก็เดี๋ยวหนิงอ่ะจะทำ ทำต่อไปเลยสองแถวนะคะ เพราะว่าพอเราทำแถวเนี้ยจบแล้วอ่ะ แถวต่อไปเราก็จะพันควัก แบบเนี้ย แบบ แบบ แบบเนี้ยนะคะ เหมือนเดิมเลย จะทำเป็นสองแถวอะนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะทำไปเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำไปได้เลย ถ้าเกิดว่าจบแถวนี้แล้วก็ขึ้นแถวถัดไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำเหมือนเดิม โอเคค่ะ เดี๋ยวหนิงทำให้ครบไปเลยอีกสองแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ ค่ะ หนิงถักมาครบทุกแถวแล้วนะคะ ที่จะขึ้นลายต่อไปแล้วนะคะ เอ่อ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันจะทำซ้ำกันแบบนี้นะคะ หนิงก็เลยขอถักไปเลยนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นตรงช่วงระบายนะคะ ที่เป็นชายหยักๆนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นช่วงลายนี้กันนะคะ พอ เอ่อ ตอนที่เราจะจบแถวใช่ไหมคะ แบบนี้นะ เราก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ทิ่มไปที่เหมือนเดิมค่ะ โซ่ที่สาม ก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้ห่วงมันอยู่ตรงกลาง เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพันควักนะคะ ในช่องนี้เจ็ดครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ X ติดกับช่องนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวหนิงขอดูก่อนนะคะ บางทีก็ลืม เสร็จแล้วก็ถักโซ่ห้าค่ะ แล้วก็ X ช่องนี้ค่ะ ช่องถัดไปนะคะ แล้วก็โซ่ห้า X ติดกับช่องถัดไปเลยค่ะ แล้วก็โซ่ห้า แบบนี้นะคะ เราจะทำเว้นไว้สามช่องนะคะ ห่วงแบบนี้ จากนั้นเราก็ขึ้นลายค่ะ ด้วยการพันควักนะคะ เจ็ดครั้ง แบบนี้นะคะ สอง สี่ ครั้งหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แล้วก็ X ติดกับช่อง ช่องนี้นะคะ ช่องถัดไป ทีนี้ก็จะทำซ้ำๆกันนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ทำ ทำแบบเนี้ย โซ่ห้า เว้นไปสามช่องนะคะ เอ่อ ทำสามช่อง สามห่วง แต่ว่าเราจะถัก X ลงไปทุกช่องนะคะ บางทีบางเพื่อนๆบางท่านอาจก็จะเรียกว่า อาจจะเรียกว่าลายพัด แบบนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขึ้นลาย ก็ทำแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆไปจนสุดแถวเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงทำให้จบแถวไปเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ วันนี้มืดๆหน่อยนะคะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะคะ เวลาหนิงถ่ายคลิปหนิงจะใช้แสงธรรมชาติเลยนะคะ มันจะเห็นชัดดี โอเคค่ะ เดี๋ยวหนิงจะทำวนไปเลยนะ ค่ะ หนิงก็ถักมาจนใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ หนิงลองคำนวณดูแล้วมันอาจจะไม่พอนะคะ หนิงก็เลยต้อง กะกะเอานะคะ ขอ อันนี้ ขอเลื่อนมาลงห่วงนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเป็นเหมือนกันก็เอา เอ่อ ไปกระจายเอาได้นะคะ ขอลงห่วงนี้ก่อน แล้วหนิงจะข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ ช่องนี้ เพื่อที่จะให้มันพอดีนะคะ มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะเพื่อนๆ แต่ยังไงเราทำแบบนี้แล้วสองข้างเราต้องทำเหมือนกันนะคะ มันจะได้ไม่เบี้ยว ขอลงตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง โอเค แล้วก็ลงตรงนี้ เนี่ยค่ะ แถวนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวถัดไปกันเลยค่ะ แถวต่อไปนะคะ ก็พอเรามาจบแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่งนะคะไว้ อย่างนี้แล้วก็พันควักทุกหลักนะคะ พันควักทุกหลัก แต่ว่าเราจะขั้นด้วยโซ่หนึ่งทุกหลักเลยนะคะ แล้วก็พอจบแล้วเราก็มา X ติดกับช่องถัดไปเลยค่ะ ต้องขั้นด้วยโซ่หนึ่งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็ถักโซ่ห้า แล้วก็ X ช่องถัดไป แล้วก็ถักโซ่ห้า ถ้าเร็วดูไม่ทันกดลดสปีดได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ X ช่องถัดไป จากนั้นก็ถักโซ่หนึ่ง ทีนี้ก็พันควักทุกหลักเหมือนเดิมเลยนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ถักไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวพอแถวถัดไปค่อยมาดูวิธีอีกทีนะคะ ถักไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนิงก็จะถักไปให้จบแถวเลยนะคะ มันเป็นลายที่ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่ามัน มันหลายชั้นนะคะ ถักง่ายๆเนี่ยค่ะ ค่ะ หนิงก็ถักมาจบแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวถัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนจะขึ้นแถวถัดไปนะคะ จะถักโซ่สองเอาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ควักไปที่หลักแรกนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะพันควักในช่องนี้นะคะ ช่องที่เราเว้นเอาไว้ที่เอ่อถักโซ่หนึ่งขั้นเอาไว้นะคะ ถัก พันควักนะคะสองครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ ในทุกๆช่องเลยนะคะ ถ้าคลิปช้าไป กดเพิ่ม เอ่อ เพิ่มสปีด เพิ่มความเร็วได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ ดูในช่อง YouTube อะนะคะ แต่ถ้าคลิปเร็วไปก็สามารถลดสปีดได้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนทำไม่เป็นให้ลูกๆหลานๆน้องๆ อ่า ทำให้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆ อาจจะมีเพื่อนๆที่ อ่า อาจจะใช้โซเชียลไม่ค่อยเป็นเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็ให้ลูกๆหลานๆทำให้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เราก็ถัก X ติดกันเลย จากนั้นนะคะก็ถักโซ่ห้าค่ะ แล้วก็ X ช่องถัดไป ทีนี้พอมาถึงตรงนี้ก็วนถักเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนที่เราขึ้นต้นเอาไว้เลยนะคะ ก็จะทำซ้ำๆไปแบบนี้นะคะ จน ครบแถว แล้วแถวต่อไปก็จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแถว สุดท้ายเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ เพื่อนๆ หนิงขอ ถักไปเลยตัดภาพไปตอนที่ถักจบแถวแล้วนะคะ ถักมาสุดแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจบแถวกันนะคะ ถักโซ่สองค่ะ แล้วก็พันควักที่หลักแรก เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพอแถวถัดไปก็จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ แถวสุดท้ายแล้วนะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ พันควักนะคะ ตรงหลักแรกเลยค่ะ ทำตุ่ม ถักโซ่สาม แบบนี้นะคะ แล้วก็ ทิ่มอ้อมไปด้านหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ ไปควักหลักถัดไป แล้วก็ทำตุ่มเหมือนเดิม ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ข้ามไปหนึ่งหลัก ทำแบบนี้นะคะ ไปจนจบเลยนะคะ จะเว้นไว้หนึ่งหลักนะคะ เราจะไปควัก ที่หลักถัดไป วันนี้ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีหนิง ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยมีแรง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง สังเกตดูว่าจะเหลือหนึ่งหลักก็ไม่เป็นไรนะคะ ข้ามไปเลย แล้วก็ไป X ติดกับช่องที่เหลือเลยนะคะ พอขึ้น ลายถัดไปก็เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ทิ่มไปที่ หลักแรกนะคะ ทำแบบนี้นะคะ วนๆไปเลย จนจบแถวนะคะ เดี๋ยวหนิงเอาที่ถักเสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูรายละเอียด อีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ที่หนิงถักเอาไว้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวหนิงขอไปถักให้เสร็จเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วหนิงจะเอาไปใส่หุ่นให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหนิงก็เอามาใส่หุ่นให้ดูก่อนนะคะ ช่วงแขน เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อรอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้หนิงยังทำไม่เสร็จนะคะ ก็มาทำช่วงแขนให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปการถักระบายชายแขนชายเสื้อนะคะ ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามหนิงนะคะ ไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ